เอาละครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องของรูปเรขาคณิต2มิติและ3มิตินะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อเนาะหลังจากที่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเรานำแผ่นอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นแผ่นเหล็กแผ่นคมเป็นมีดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราเรียกมันว่าระนาบเนาะแล้วพอเรามาตัดรูปเรขาคณิต3มิตินะครับได้ภาพออกมาเป็นรูปอะไรนะครับซึ่งเราก็จะเรียกภาพนะครับหรือว่ารูปเรขาคณิต2มิติที่แสดงผลลัพธ์จากการตัดนั้นนะครับว่าภาพหน้าตัดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะครับที่ครูจ๊อบบอกว่าไอเนี้ยคือการจำลองนะครับนำระนาบนะครับอ่ะเดี๋ยวทวนก่อนระนาบก็คือไอ้เจ้าแผ่นที่มีลักษณะคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมเนาะไอเนี้ยเราเรียกว่าระนาบนะครับ มาตัดกับอะไรมาตัดกับรูปเรขาคณิต3มิตินะครับแล้วผลลัพธ์นะครับมันจะได้ออกมาเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับอันแรกตัดออกมาได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือบางคนมองว่าเฮ้ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะครับซึ่งมันถูกต้องเนาะก็นี่แหละครับก็เรียกเลยว่าภาพหน้าตัดที่ได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เหมือนกันอันที่2นะครับอันเนี้ยมันเป็นระนาบตัดในแนวเฉียงเนาะ ซึ่งมันไปตัดกับทรงกลมนะครับภาพที่ได้มันก็เลยเป็นรูปวงกลมนั่นเองเห็นไหมฮะ หรือแม้กระทั่งตัวนี้ครับตัวของทรงกระบอกถ้าจำที่ครูจ๊อบเนี่ยเอาสื่อจำลองได้เนี่ยนะครับถ้าระนาบมันตัดในแนวเอียงแบบนี้มันจะได้เป็นรูปวงรีนั่นเองนะครับ ellipse เนาะแล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยฮะตามภาพที่นักเรียนเห็นเลยนักเรียนเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมนักเรียนก็วาดออกมานะครับคือต่อให้ณตอนนั้นน่ะนักเรียนน่ะลืมไปแล้วว่าเฮ้ยมันเรียกว่ารูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนแค่วาดภาพออกมาแล้วมันมีความคล้ายคลึงหรือน่าจะเป็นไปได้ในตัวของภาพหน้าตัดอันนั้นน่ะก็ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะอันนี้นะครับก็ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10ข้อ10เนี่ยจะมองนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมสมมุติถ้าไม่รู้ชื่อก็วาดรูปออกมาก็ได้แต่ถ้ารู้ชื่อนะครับเราจะเห็นเลยว่าตัวของสองด้านเนี้ย มันขนานกันนะครับมันก็เลยเรียกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็นี่ฮะข้อ11 12 13 14แต่ข้อ13เนี่ยมีบางคนมาถามครูว่าครูรูปนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าถ้านักเรียนไปเรียนในม.3 เนี่ยรูปนี้มันจะมีชื่อเรียกได้ว่าเป็นรูปเรขาคณิต2มิตินะครับแบบปิดโดยใช้ส่วนโค้งพาราโบลานั่นเอง นะครับมันมีชื่อเรียกด้วยนะแต่ว่าไว้ถึงตอนนั้นก่อนนะครับและตอนนี้ถ้าเราไม่รู้ชื่อเราก็แค่วาดรูปออกมาเฉยๆนะครับ เนี่ยอย่างเช่นข้อ12กับ15เนี่ยครับอันนี้มันเป็นปริซึมนะครับข้อ12เนี่ยเป็นฐานรูปแปดเหลี่ยมนะครับข้อ15เป็นฐานรูปห้าเหลี่ยมก็ไม่แปลกที่เราเอาระนาบไปตัดแบบนั้นนะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นรูปแปดเหลี่ยมกับรูปห้าเหลี่ยมเนาะ เนี่ยครับไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ข้อ18ข้อ19ข้อ20อันเนี้ยเป็นข้อที่ท้าทายมากนะครับเพราะว่าเป็นรูปเรขาคณิตที่โอ้โห อะไรวะเนี่ยแต่ว่ามันคือรูปหกเหลี่ยมครับมันเป็นรูปหกเหลี่ยมที่ตัวของเหลี่ยมเนี่ยอีกเหลี่ยมหนึ่งมันอยู่ด้านในแต่ถ้าเกิดว่าเรานับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นรูปหกเหลี่ยมนี่แหละนะครับโอเคเนาะจริงๆคุณจ๊อบอาจจะเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับว่ามันคือรูปหกเหลี่ยม ประมาณนี้โลโก้คล้ายๆกันกับ แอปช้อปปิ้งออนไลน์อันนึงเลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไรไปหาเองนะฮะก็เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับภาพหน้าตัดนะครับมันจะเกิดจากการที่เราเอาระนาบนะครับไปตัดกับรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเองโอเคเนาะอ่ะอันนี้เป็นการทวนครั้งที่แล้วนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คืออะไรป่ะพร้อมนะครับ1 2 3ป่ะอันนี้ขอเขียนเฉยๆว่าระนาบเป็นอย่างนี้นะอ่ะไปเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ครับ คือเรื่องของภาพด้านหน้าด้านข้างและภาพด้านบนนะครับนักเรียนครับเวลานักเรียนมีของชิ้นหนึ่งเนี่ยแล้วนักเรียนอ่ะมองตามตำแหน่งต่างๆเนี่ยนักเรียนจะมีความรู้สึกว่าของชิ้นนั้นน่ะอาจจะเป็นรูปแบบที่เหมือนเดิมหรืออาจจะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม เอาง่ายๆเลยอย่างเช่นรถแบบเนี้ยพอนักเรียนไปยืนหน้ารถนะครับมันก็จะเจอกับไฟถูกไหมที่เป็นไฟหน้ารถนะครับเจอกระจกนะครับเจอคนขับถูกไหมแต่พอนักเรียนไปมองด้านข้างด้านข้างมันก็จะต่างกันแล้วเพราะมันมีอะไรเข้ามาครับถ้าไปมองด้านข้างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นประตูรถ ถูกไหมครับแต่พอเราไปมองด้านบนด้านบนก็จะเป็นกระจก นะครับแล้วก็มีหลังคารถแบบนี้นะครับแล้วก็มีพวกกระโปรงรถพวกนี้เนาะ หรือว่าบางทีนักเรียนไปมองบ้านอย่างเงี้ยมองหน้าบ้านเป็นประตูเป็นหน้าต่าง ถูกไหมแต่พอมามองข้างบ้านปุ๊บเกิดอะไรขึ้นมันเป็นที่จอดรถอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นที่นั่ง นะครับพักผ่อนเนาะ แต่ว่าพอมองด้านบนเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นหลังคาก็ได้หรืออาจจะเป็นแปลนบ้านนะครับก็คือบอกว่าห้องมีห้องอะไรบ้างพวกนี้ฮะ หรือแม้กระทั่งรองเท้าเนี่ยพอนักเรียนมองสามมุมมองเนี่ยมองด้านหน้าเป็นอีกแบบนึงถูกไหมครับมองด้านข้างเป็นอีกแบบนึง มองด้านบนก็เป็นอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรูปเรขาคณิต2มิติเนี่ยที่เป็นตัวแทนในการมองสามารถใช้มามองในเรื่องของด้านหน้าด้านข้างและด้านบนก็ได้นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวขอพาดูนะครับในเรื่องของด้านหน้าด้านข้างด้านบนกันก่อนนะครับสำหรับความหมายของด้านหน้าด้านข้างด้านบนเนี่ยนะครับตามความหมายของมันคือการเปลี่ยนมุมนะครับจากการมอง90องศานะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนขึ้นหรือเปลี่ยนข้างนะครับซึ่งทีเนี้ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเอาง่ายๆจำไว้ง่ายๆเลยนะครับภาพด้านหน้าส่วนใหญ่จะกำหนดนะครับเป็นทางด้านซ้ายมือของนักเรียน นะครับเห็นไหมด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่ชี้เข้าไปเนี่ยตรงนี้จะเรียกว่าด้านหน้าส่วนด้านขวามือครับเขาจะเรียกกันว่าด้านข้างนั่นเอง นะครับโอเคเนาะเพราะงั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับสลับด้านหน้าเนี่ยนะครับครูจ๊อบให้มันเป็นรูปซ้ายมือนะครับของรูปเรขาคณิต3มิตินะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยขอให้มันเป็นรูปขวามือ นะครับแล้วก็ทีเนี้ยด้านบนนะครับด้านบนก็คือการที่เรามองพลิกไป90องศานะครับเนาะ ก็นึกสภาพเวลานักเรียนมองนะครับด้านบนเป็นรูปยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับไอเช่นตัวของด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมต่อกัน2อันใช่ไหมครับไอเนี้ยก็จะเป็นภาพด้านบนส่วนภาพด้านหน้าก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ทำไมครับเป็น2อันอย่างนี้เนาะอันนี้ด้านหน้าแต่ด้านข้างเนี่ยถ้าเรามองตรงนี้มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันเดียว โอเคนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้านักเรียนมองด้านหน้า มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่านักเรียนมองด้านข้าง มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกไหม แต่ทีนี้พอนักเรียนมองด้านบนอ่ะมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีสัน นะครับที่เป็นตรงนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยเรียกว่านะครับการมองรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเองนะครับเนาะซึ่งเรามี3มุมนะครับก็คือด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนั่นเองนะครับโอเคเนาะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตวาดให้ดูเลยนะครับอันนี้เขียนผลลัพธ์นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ โอเค อันนี้ วาดให้เหมือนนะครับโอเคเนาะ จริงๆก็ไม่ได้สติ๊กขนาดนั้นหรอกนะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ขอให้ มันสื่อความหมายแบบ คล้ายกันกับที่เราบอกอันนี้ก็คือหน้าด้านข้างด้านบนประมาณนี้นะครับโอเคเนาะอันนี้เหมือนกันด้านหน้าก็คือรูปสามเหลี่ยมนะครับ โอเคเนาะแล้วก็ด้านข้างก็คือรูปสี่เหลี่ยม นะครับอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้แล้วก็ด้านบนก็คือรูปแบบนี้นะครับแล้วก็มีสันนะครับที่แบ่งตรงกลางแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสันตรงนี้ด้วยนักเรียนครับจินตนาการนักเรียนสำคัญกับเรื่องนี้นะครับก็คือถ้านักเรียนมองเห็นว่าเป็นรูปอะไรนักเรียนสามารถวาดรูปออกมาได้เลยนะครับตามความหมายหรือว่าตามที่เราจะต้องการสื่อได้โอเคนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวครูขอไฮไลท์ก่อน ปึ๊บนี่เราจะได้รู้ว่า แต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับปึ๊บเนี่ยอย่างเช่นอันนี้เป็นจากรูปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านหน้าเนาะภาพด้านหน้านะครับหรือว่าทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยมันคือรูปสี่เหลี่ยมนะครับต่อกัน2อันแบบนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมรูปด้านหน้าถึงเป็นรูปนี้แต่พอเราไปมองด้านข้างปุ๊บปรากฏว่าด้านข้างเนี่ยมันคือรูปสี่เหลี่ยมที่ต่อกัน4อันเห็นไหมครับเพราะงั้นเนี่ยภาพด้านข้างมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนด้านบนเราจะเห็นได้เลยว่าด้านบนเนี่ยนะครับมันคือ เห็นไหม มันเป็นรูป5อันต่อกันนะครับหรือมันคล้ายๆกับตัว L เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผลลัพธ์นะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะทวนหน่อยอันนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าพีระมิดถูกไหมครับเพราะว่ามันจะมีนะครับยอดอันนึงเนาะแล้วก็ฐานมันเนี่ยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมซึ่งถ้าเราลากจากจุดยอดเนี่ยนะครับข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้ทุกอันเนี่ยมันจะได้หน้าตาเป็นพีระมิดนะครับแล้วฐานเป็นรูปอะไรเอ่ย ฐานเป็นรูป สี่เหลี่ยม โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงอันดับแรกถ้าเรามองด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยมันคือรูปสามเหลี่ยมจำได้ไหมที่คุณจะบอกว่ารูปพีระมิดเนี่ยส่วนใหญ่อะภาพที่อยู่ด้านหน้าแบบเนี้ย มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เราจะมองด้านหน้าหรือด้านข้างพวกนี้ครับมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสองอันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างที่คุณจะแปะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรามองนะครับจากตัวด้านบนเนี่ยด้านบนน่ะมันคือฐานรูปสี่เหลี่ยมแหละถูกปะแต่ว่ามันจะมีเส้นขอบตัวเนี้ย เนี่ยมันจะมีเส้นขอบตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเนาะแล้วมันจะมาประจบกันที่จุดจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดยอดด้านบนนั่นเองโอเคนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคุณชอบเขียนก่อนปื๊ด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 เนี่ยมันก็จะได้เป็น ปื๊ดปื๊ดตรงนี้ครับ โอเคเนาะอ่ะ ต่อไปมาดูอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรครับอันนี้เรียกว่า ปริซึมถูกไหมครับจำปริซึมได้ไหม ปริซึมคือ รูปเรขาคณิตสามมิติที่ฐานสองด้านเนี่ยฮะฐานสองฐานเนี่ย เป็นรูปเดียวกันเป็นรูปที่เท่ากันทุกประการแล้วเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าของ ตัวเนี้ย มันเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับถ้าเรามองจากทางด้านซ้ายมือเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเรามองจากทางด้านขวามือ ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับมันคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแต่ว่าจากที่เรามองด้านบนเหมือนกับเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับด้านบนเป็นยังไงด้านบนก็คือมันจะเป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละแต่มันจะมีสัน นะครับเพราะงั้นมันก็เลยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วสุดท้ายครับ เฮ้ยก่อนสุดท้ายสิอันนี้กรวยนะครับ กรวยจะหน้าตาคล้ายๆกันกับพีระมิดแต่ว่าฐานมันเนี่ยมันจะเป็นรูปวงกลม นะครับทีนี้กรวยอ่ะถ้าเรามองด้านหน้า กรวยอ่ะมันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยม นะครับทีนี้บางคนบอกว่าเอ้าครูมันไม่ใช่แบบว่าต้องเป็นฐานโค้งๆแบบนี้หรออ่ะเดี๋ยวเราไปดูสื่อกัน นี่ครูจ๊อบเตรียมสื่อไว้ละนะครับอ่ะลองไปดูที่กรวยสิ นี่กรวยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอา อ่ะนี่กรวยนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวครูปิดระนาบก่อน ดูนะ เนี่ยพอสมมติว่าคุณมองแบบด้านหน้าอย่างเงี้ยมันก็คือรูปสามเหลี่ยมเลยครับนี่นะเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับโอเคเนาะอันนี้คือด้านหน้าแต่ถ้าเป็นด้านข้างด้านข้างก็สามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับเพราะงั้นณที่เนี้ยมันไม่ได้มีส่วนโค้งเป็นโค้งด้านล่างนะคือถ้าเรามองด้านหน้าด้านข้างมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะครับหน้าตาที่ได้มันก็จะประมาณนี้นั่นเอง แต่ว่าตัวของด้านบนเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยมันจะเป็นรูปวงกลมที่มันจะมีตัวสันหรือว่าตัวจุดยอดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจุดหนึ่งจุดนะครับบางคนบอกว่าตัดปัญหาคือไม่ใส่จุดเลยเป็นวงกลมแบบนี้ได้ไหมก็ถ้าหนูจะสื่ออย่างนั้นแต่ความหมายหนูเหมือนกันครูก็โอเคนะครับแต่ถามว่าทำไมครูถึงมีจุดเพราะว่า เนี่ยฮะ อีกอันหนึ่งเป็นทรงกระบอกเนาะ ทรงกระบอกนะครับมันจะคล้ายๆกันกับกรวยเลยกรวยอะเรามองเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม แต่ทรงกระบอกอะมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยครับมันก็จะได้อย่างนี้เลยแต่ด้านบนน่ะมันจะเป็นรูป วงกลมแท้ๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดยอดไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอ่ะ มันก็เลยเป็นวงกลมเพียวๆนะครับเนี่ยทำไมครูจ๊อบถึงเขียนต่างกันแล้วทำไมกรวยถึงมีจุดข้างบนเพราะกรวยเนี่ยมันมีจุดยอดข้างบนนี่เอง นะครับอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน เนี่ยเองเช่นตัวกรวยอะถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยคือมองด้านบนอะมันจะมีจุดเล็กๆอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยฮะแล้วมันอยู่ตรงกลางด้วย เพราะงั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยเรียกว่ากรวยนะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทรงกระบอก เนี่ยทรงกระบอกเนี่ยถ้าเรามองข้างบนเนี่ยมันคือวงกลมแบบเนียนเลยนึกออกไหม แล้วทีนี้สมมติถ้าเรามองด้านหน้า ดูด้านหน้านะ เนี่ยด้านหน้ามันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าอะไรนะ มุมฉากอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยด้านข้างก็เป็นอย่างนั้น นะครับก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมมุมฉากประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านบนก็คือรูปวงกลมเนียนเลยนะครับอ่ะเพราะงั้นนี่แหละครับก็คือรูปเรขาคณิต2มิติที่ไว้อธิบายด้านหน้าด้านข้างกับด้านบนนะครับจำไว้เลยด้านหน้าคือซ้ายมือด้านขวาคือ ด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านบนก็นะครับพลิกจากด้านหน้าไป90องศานั่นเอง โอเคนะครับอ่ะพูดประมาณนี้นะเอาล่ะก็ เดี๋ยวขอเขียนนิดนึงเผื่อด้านบนบางคนไปมองว่าด้านบนอ่ะมันอาจจะมองแบบนี้กับมองแบบนี้ถามว่าคุณจะมาแบบไหนเอามองแบบนี้นะครับโอเคเนาะเพื่อให้มันตรงกันนะครับด้านบนคือ มุม90องศาจากด้านหน้า โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากไปมอง90องศาจากตรงนี้รูปที่ได้มันจะเป็นรูปแบบนี้ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดแหละแต่ว่าครูจ๊อบขอให้มันเป็นแบบเดียวกันแล้วกันนะครับก็คือด้านบนก็คือวัดจากด้านหน้าขึ้นไป90องศานะครับก็คือเนี่ยมาด้านนี้เนาะอันนี้ก็เหมือนกันก็มาด้านนี้นะครับ โอเคเนาะเนี่ย ด้านบนก็คือพลิก90องศาก็คือมาด้านนี้โอเคนะครับเป็นอย่างนี้ให้หมดนะ โอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับเนี่ยแบบฝึกหัดมี15ข้อนะครับก็อาจจะทำไม่กี่ข้อแหละนะครับแล้วก็ข้อที่เหลือนักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ค่อยเขียนภาพด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับเริ่มจากทรงกลมก่อนเลยจริงๆทรงกลมคุณจะเปิดสื่อให้ดูก็ยังได้ไปดูสื่อกันฮะไปดูสื่อกันซะหน่อย ไปดูทรงกลมกันหน่อยครับ ทรงกลมเอาจริงๆมันตลกตรงที่ว่า ต่อให้เราเนี่ยจะมองด้านหน้า หรือว่าด้านข้าง หรือมองยังไงก็แล้วแต่ มันคือรูปวงกลมหมดเลย <laughs> นะครับคือมองยังไงมันก็เป็นรูปวงกลมหมดเลยเพราะงั้นไอ้นี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็ตอบไปด้วยความมั่นใจเลยก็ได้นะครับว่าโอเค วงกลมทั้ง3เลยอันนี้ก็วงกลม นะฮะแล้วหน้าตาวงกลมเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันด้วยนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันคือรูปวงกลมเดียวกันนะครับเพราะงั้นนักเรียนก็วางไปได้เลยนะครับโอเคเนาะ ตามนี้นะครับ ปึ้ง รูปวงกลม ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอข้ามมาดูนี่ก่อนละกันเพราะว่ามันดูสื่อได้ทรงกลวยแต่ว่ากลวยครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นแบบแนวคว่ำนะครับมาดูกันขอ ดูทรงกลวยที่เป็นแบบแนวตั้งก่อนไหมแล้วเราค่อยมาดูแนวคว่ำอีกทีหนึ่ง ดูหลายๆแบบครับจะได้เกิดภาพชัดเจน อันนี้คือ กลวยนะครับ โอเคเนาะ ทีเนี้ยถ้าเรามองเนี้ย ด้านหน้าเนี่ยอันนี้รูปสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม ถูกไหมล่ะครับก็ทีเนี้ยลองกลับมาดู อันนี้กันอันนี้มันเป็นกลวยที่ พลิกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ เนี่ยนึกภาพออกไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ คือต่อให้เราจะมองด้านหน้าด้านหน้าเรามองยังไงด้านหน้าเรามองอย่างนี้ใช่ไหมขออนุญาตเขียนก่อน ด้านหน้าเนี่ยเรามองไปทางด้านซ้ายมือถูกไหมครับ แล้วก็ด้านข้าง เรามองอย่างนี้เนาะเนี่ยด้านข้าง เนี่ยด้านข้าง คือต่อให้เรามองยังไงก็ตามอ่ะมันก็ได้รูปสามเหลี่ยมรูปเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครูจ๊อบก็เขียนเลยปุ๊บก๊อปมาแล้วก็มาวางนี่ได้ตามนี้นะครับแต่ถามว่าด้านบนเนี่ย มันคือรูปอะไรครับ ด้านบนเนี่ยคือรูปวงกลมของแท้เลย นะครับและต้องมีจุดอะไรด้วยไหมไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนูไปมองด้านบนอย่างเงี้ยมันคือวงกลมเนียนๆเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็อาจจะไปก๊อปนะครับรูปวงกลม มาก็ได้นะครับจากด้านบน โอเคเนาะจริงๆเวลานักเรียนเจอในข้อสอบหรือว่านักเรียนเจอโจทย์ที่มันเป็นให้ถามด้านหน้าด้านข้างด้านบนน่ะนักเรียนอาจจะเขียนนะครับเนี่ยตามลูกศรที่ครูจ๊อบบอกเลยก็ได้เนี่ยนักเรียนก็จะได้เข้าใจว่าเราต้องมองยังไงตรงไหนเนาะโอเคนะครับ ทีนี้มาดูต่อ พีระมิดฐานรูปสามเหลี่ยมบ้างอันนี้มีสื่อ นะครับอ่ะ ขออนุญาตปึ้งเนี่ยครูจ๊อบมาเขียนเลยด้านหน้าด้านข้างด้านบนเนี่ยเราจะได้ตรัสรู้นะฮะว่ามันคือรูปอะไรอ่ะเอาด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ยอันนี้คือรูปสามเหลี่ยมแน่นอนถูกไหมเนี่ยถ้าเรามอง นะครับด้านหน้าคือรูปสามเหลี่ยมเนาะอ่ะเพราะงั้นครูจ๊อบก็เขียนรูปสามเหลี่ยมทำไมคอครูจ๊อบมาสคอตนี่หักบ่อยจัง ไม่เข้าใจนะฮะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวครูจ๊อบเขียนนี่ก่อนนี่ เนี่ยนะเนี่ย มันก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นแหละ โอเคก็หน้าตาประมาณนี้นะครับต่อไปแล้วด้านข้างล่ะ ด้านข้างก็เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับมันคือรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวครูจ๊อบจะ พาไปเปิดให้ดูอันนี้เป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยม นะครับอ่ะไปดูพีระมิดฐานสามเหลี่ยมกันไปดูสื่อกันจ้า ชึบพีระมิดฐานสามเหลี่ยม เนี่ยฮะ เห็นไหมคือถ้าเรามองด้านหน้าเนี่ย มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ด้านข้าง ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแต่ถ้าด้านบน ด้านบนมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมแต่ว่ามันจะมียอด นะครับแล้วก็มีเส้นด้วย นะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้เราก็ตอบได้เลยนะครับก็คือด้านบน เราก็อาจจะลอกนะครับรูปสามเหลี่ยมที่เป็นฐานตรงนี้มาก่อนครูจ๊อบขอ เขียนอย่างนี้ ยังไงดีนะเอาเป็นนี้แล้วกัน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถูกปะเรามองขึ้นไปอย่างนี้นะครับเรามองจากด้านหน้าไป90เนาะเพราะงั้นมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แต่ว่า มันจะเป็นยังไงล่ะ คำตอบก็คือมันจะมีจุดยอดจุดหนึ่ง ก็คือจุดนี้เนาะแล้ว เนี่ย เส้นทุกเส้นมันก็จะลากมา เห็นไหมครับอ่ะเนี่ยได้ละ อาจจะวาดไม่ได้ตรงกลางจ๋าขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวครูจ๊อบแก้ใหม่ อ่ะเอาให้มันรู้ประมาณว่ามันคือ หน้าตาประมาณนี้ลูกเอ้ยนะครับเนี่ยก็ได้แล้วล่ะนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นในนี้ก็คือด้านหน้าด้านข้างด้านบนนะครับ โอเคทีนี้ไปดู ไปทำปริซึมฐานรูปหกเหลี่ยมกันหน่อย อันเนี้ยนักเรียนก็เขียนได้เลยนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้คือด้านหน้า ด้านหน้า โอเค เดี๋ยวไปนึงนะปรับกล้องก่อนแล้วก็อันนี้นะครับก็คือด้านข้าง แล้วก็ ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือด้านบน คุณจ๊อบเขียนรอไว้ก่อนเลยนะครับเริ่มจากอันแรกก่อน อันแรกมันคือรูปหกเหลี่ยม อย่างนี้ไหม ใช่ไหม นะครับเพราะงั้นเนี่ยรูปที่ได้นะครับมันก็จะเป็นรูปอันเนี้ย โอเคเนาะครูจ๊อบก็วาดมาเลย นะครับ เอาให้เราเข้าใจให้ได้ว่าโอเคหน้าตาเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ต้องเป๊ะนะครับเนี่ยวาดให้มันคล้ายๆกันเนี่ยได้ละนะครับอันนี้คือรูปด้านหน้าเนาะต่อไปรูปด้านข้างอะครับมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนียนเลยถูกไหมฮะ โอเคเนาะเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนียนเลยนะครับก็นักเรียนก็เขียนไปเลยก็ได้เนี่ยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เนาะโอเคนะครับอ่ะยังไม่ต้องเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นเนาะโอเคแล้วก็ด้านบนล่ะด้านบนน่ะถ้าเรามองอะครับ วัดจากด้านหน้าขึ้นไป90องศาเนาะมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม2รูปต่อกัน นะครับแล้วมันจะมีสันตรงนี้นะครับที่เห็นชัดเจนเนาะเป็นสันแบ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปที่ได้มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ฮะ แล้วก็มันจะมีสันแบ่ง โอเคนะครับอ่ะครูจ๊อบขอ เอาให้มันสุดเนี่ย ใกล้เคียงมากที่สุดเนี่ยมันจะมีสันตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเนาะเนี่ยมันจะมีสันตรงนี้ด้วย อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูปริซึมฐานรูปแปดเหลี่ยมกัน ปริซึมฐานรูปแปดเหลี่ยม ไปด้านหน้าก็คือตรงนี้เนาะ ต่อไปด้านข้าง แล้วก็นี่คือด้านบน อันนี้ยาก นะครับด้านหน้าเป็นยังไง ด้านหน้าก็จะเป็นเนี่ยตัว U แบบนี้ถูกไหมฮะ นักเรียนก็วาดขึ้นมาเลยตัว U ปึ๊บ ปึ๊บ รู้ไหมคลิปนี้มันจะนานเพราะอะไรคลิปนี้มันจะนานเพราะวาด แล้วเราก็นะฮะ ทำใน iPad ซะด้วยสินะฮะและแอปนี้อาจจะแบบไม่ได้ เป๊ะขนาดนั้นเนี่ยเห็นนะ เดี๋ยวคุณจอมก็ต้องมานั่งทำให้เป๊ะเดี๋ยวเด็กก็ต้องมาฟ้องว่าเนี่ยครูทำไม่เป๊ะ นั่นแหละ อย่างนี้ก็เนี่ยบุญแล้วลูก <laughs> อ่ะได้หน้าตาดีก็โอเคละต่อไปด้านข้าง อ่ะมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยถูกไหมฮะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอย่างนี้เลยนะครับขออนุญาตวาดก่อนปึ๊บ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  เนี่ยยาวๆอย่างนี้เลยครับ และสุดท้ายด้านบนอ่ะมันคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แบ่งออกเป็น3ช่วงใช่ไม่ใช่ เนี่ยแบ่งช่วงนี้แบ่งช่วงนี้แล้วก็แบ่งช่วงนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ช่วงเนาะถ้าเกิดว่าเรามองขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะได้ออกมาเป็นนี่เลย โอเคนะครับได้ออกมาเป็นนี่เลยแล้วก็นักเรียนมีแบ่ง3ช่วง มีแบ่ง3ช่วงให้กับเขาด้วยแบ่งให้มันพอดิบพอดีเด้ออย่าแบ่งที่มันแบบหน้าตาแปลกๆให้เขานะ โอเคนะครับ อ่ะชูแวบโอเคอ่ะเพราะงั้นนะครับเนี่ยก็คือตัวที่มันเป็นสันตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ มันจะเป็นตัวที่มาแบ่งรูปด้านบนนะครับอ่ะเอาเป็นว่านี่แหละฮะคือการมองด้านหน้าด้านข้างด้านบนนะครับจริงๆมันจะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยไปลองท้าทายดูนะครับไปลองทำดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมาเฉลยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในกรณีที่ท้าทายกว่านี้นะครับอีกวิดีโอหนึ่งนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมจำไว้นะด้านหน้าคือซ้ายด้านขวาคือข้างนะครับและด้านบนก็คือมองจากด้านหน้ามานะครับ90องศานั่นเองโอเคเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับอันยองบ๊ายบายครับสวัสดีครับ